แล้วก็นี่ตัวหน้าจอตัวเครื่องเสียง ก็จะเป็นเครื่องเสียงแบบ Android Auto แล้วนะครับ เชื่อมต่อ โทรศัพท์ได้ทั้ง 2 ระบบเลย Android iOS ตัวหน้าจอตัวนี้ก็ Google Map อะไรต่างๆ ได้หมดเลย สวัสดีครับ ผมเซลนบ ISUZU ในวันนี้ผมจะพามาดูรถคันนี้ รถกระบะตอนเดียวรุ่นใหม่ปี 2024 นะครับ All New Isuzu D-Max 2024 เหนือลิมิตพิชิตโลกนะครับ คันนี้ก็จะเป็น เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีสำหรับรถกระบะตอนเดียวของ Isuzu รุ่นใหม่นะครับ ก็มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ 1,900 แล้วก็เครื่องยนต์ 3,000 เครื่องยนต์ 3,000 นี้ก็มีให้เลือกรุ่นขับเคลื่อน4ล้อก็มีให้เลือกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นเครื่องยนต์ 1,900 นะฮะก็จะมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้สำหรับคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาเครื่อง 3,000 รุ่นใหม่ 2024 นะครับสำหรับรถกระบะตอนเดียว เดี๋ยวในวันนี้นะครับจะพาไปดูรูปร่างหน้าตาแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของรถรุ่นใหม่ปี 2024 ที่อยู่ในรถกระบะตอนเดียวของ Isuzu นะครับ สำหรับเรื่องสีในรุ่นใหม่ 2024 ก็ยังคงเหมือนเดิมกับรุ่นปี 2023 ก็จะมีให้เลือกทั้งสีขาวที่เป็นสีธรรมดา แล้วก็สีบรอนซ์เงิน กับสีเทาแลมโบสีนี้ ที่เป็นสีเมทัลลิก 2 สีนะครับ สีเมทัลลิกก็คือจะ ราคาจะแพงกว่าสีธรรมดาอยู่ 7,000 บาท คันที่ถ่ายให้ดูอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าเครื่องยนต์ 3,000 นะครับ สปาร์คเครื่องยนต์ 3,000 ส่วนเครื่องยนต์ 1,900 รูปร่างหน้าตาเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าต่างกันในเรื่องของกำลังแรงม้ากับเครื่องยนต์เท่านั้น ก็สำหรับลูกค้าที่ดูเครื่องยนต์ 1,900 หรือว่าเครื่องยนต์ 3,000 ก็ดูจากคลิปเดียวกันเลย เหมือนกันทุกอย่างเลย เพียงแต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการเกียร์ ออโต้นะฮะก็จะมีเฉพาะเครื่อง 1,900 เท่านั้น มาดูรูปร่างหน้าตาการเปลี่ยนแปลงของตัวรถ ปี 2024 เช่นเดิมนี่ตัวฝากระโปรงหน้าก็มีการดีไซน์ใหม่ เพิ่มตัวแถบตัวฝากระโปรงหน้าทางด้านฝั่งบนนี่ใหม่นะครับ ฝากระโปรงหน้านี่ดีไซน์ใหม่เลย เพิ่มมิติในเรื่องของ การมองทางด้านตอนหน้านะครับ เปลี่ยนฝากระโปรงใหม่ดีไซน์ใหม่ตรงนี้ก็ทำให้รถดูมีมิติ ดูใหญ่ดูเหมือนรถสูงขึ้น กระจังหน้า ก็ออกแบบเป็นแบบเขี้ยว2ชั้นเหมือนเดิม ในส่วนของรุ่นธรรมดานะครับ ที่เป็นรุ่นล้อกระทะตัวเส้นเขี้ยวตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะฮะ Piano Black เรียกได้ว่าจัด ตัวเส้นตรงนี้มาถือว่าสวยลงตัวนะฮะสำหรับตัวกระจังหน้าตัวนี้เนี่ยเป็น Piano Black กำลังนิยมเลย ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าตาเพชรหรือว่าไฟหน้าฮาโลเจน เนี่ยเป็นไฟใหญ่ๆแบบนี้เลย ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ นะครับซ้ายขวาอยู่ตรงกลางตรงนี้เลย ตรงช่องด้านล่างเนี่ยแผงรังผึ้งตรงนี้สำหรับรุ่นเตี้ยเนี่ยก็จะเป็นแผงรังผึ้งแบบทีๆเล็กๆแบบนี้ จะต่างกันกับรุ่นยกสูงนะฮะรุ่นยกสูงก็จะเป็นแผงรังผึ้งแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าตัวช่องตรงนี้จะใหญ่กว่ารุ่นเตี้ย เช่นเดิมรถรุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะฮะหรือว่าไฟสปอตไลท์ก็สามารถซื้อติดตั้งได้เหมือนเดิม ส่วนอื่นๆนะฮะในเรื่องของเสาอากาศ กระจกมองข้างเหมือนเดิมเหมือนกับรุ่นปี 2023 สำหรับเครื่องยนต์ 3,000 นี่ก็จะมีสัญลักษณ์บ่งบอกตรงนี้ 3.0 ในส่วนของขนาดตัวล้อก็เหมือนเดิมขนาด 15 นิ้วเป็นล้อกระทะเหล็กแบบนี้ ช่วงล่างต่างๆก็เหมือนเดิมก็มาพร้อมยางบิดโตนเหมือนเดิมนะครับสเปคจากโรงงาน เนี่ยโดยรวมภายนอกก็จะเปลี่ยนแปลงทางด้านตอนหน้าอย่างเดียว ด้านท้ายเหมือนเดิม โคมไฟเอ่ยการดีไซน์ของไฟท้ายเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่ แล้วก็ภายในจะเปลี่ยนในเรื่องของตัวหน้าจอใหม่ สำหรับรุ่น 2024 นี่ ภายในเราก็เปลี่ยนเหมือนกัน ตัวมาตรวัด MID ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเป็นขนาด 7 นิ้วเหมือนเดิม แล้วก็นี่ตัวหน้าจอตัวเครื่องเสียง ก็จะเป็นเครื่องเสียงแบบ Android Auto แล้วนะครับเชื่อมต่อ โทรศัพท์ได้ทั้ง 2 ระบบเลย Android iOS ตัวหน้าจอตัวนี้ก็ Google Map อะไรต่างๆได้หมดเลย ใช้งานได้หมดเลย YouTube ต่างๆนะฮะ ตัวหน้าจอตัวนี้จะเป็นขนาด 8 นิ้วนะแต่ว่าหน้าจอตัวนี้จะไม่มีกล้องถอยหลังนะครับ ก็เพราะว่าตัวกล้องถอยหลังของรุ่นรถของเราที่มี ติดตั้งกล้องถอยหลังเพราะว่าจะ built-in มากับตัวมือเปิดฝาท้ายตัวนี้จะไม่มีตัวนี้เหมือน แค่ขาดตัวกล้องถอยหลังไปเท่านั้นแต่ว่าการใช้งานระบบปฏิบัติการต่างๆเหมือนเดิมเลย เชื่อมต่อทั้งระบบ Android iOS ได้หมดเลย ระบบ safety เหมือนเดิมถุงลมนิรภัยคู่หน้า เบรก ABS ระบบเสริมแรงเบรก EBD ครบเลย เรื่องของเบาะนะฮะเบาะผู้โดยสาร ก็จะแยกกับคนขับ อิสระเลยคนขับก็ปรับการใช้งานได้เลย ระบบของเกียร์ นี่เกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ออโต้ก็จะเป็นขนาด6 สปีด สำหรับเครื่อง 3,000 นี่เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดจะไม่มีเกียร์ออโต้แต่ว่ามีรุ่นขับเคลื่อน4ล้อให้เลือกใช้งานด้วยแต่เครื่องยนต์ 1,900 เนี่ยก็เลือกเลยทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้มีให้เลือก ด้านบนนี่มีที่ใส่แว่นตามาให้ เหมือนรุ่น L เลย ในเซตของตรงนี้ มาครบเรียบร้อยที่ใส่แว่นตา สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถกระบะตอนเดียว จะต้องการเอาไปบรรทุกเอาไปใช้งานนะฮะตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นรถเพื่อการพาณิชย์โดยตรงเลย สำหรับบรรทุกการใช้งานหนักๆบรรทุกของเยอะๆแนะนำรถกระบะตอนเดียวเลย เครื่องยนต์ 1,900 กลัวอืดก็ขยับไปเครื่อง 3,000 อยากได้เกียร์ออโต้ก็มีให้เลือกนะครับแต่ว่าเป็นเครื่องยนต์ 1,900 ยังไงลูกค้าที่สนใจก็เบอร์โทรอยู่ในคลิปนี้นะครับ โทรมาได้เลย 0814676289 ID Line ของผมอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้เลย ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร โอเคครับผมสำหรับวันนี้ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่กับการรีวิวตัวรถรุ่นใหม่ 2024 สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม